เรามีตารางอาหารตัวอย่าง และตารางการออกกำลังกายมานำเสนอ เพื่อช่วยเริ่มลดความอ้วนสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะ กลัวเจ็บข้อเจ็บเข่า หรือคนที่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บ หรือเพิ่งหายป่วย และยังออกกำลังกายมากไม่ได้ เราชื่อเฟิร์นเราเคยอ้วนมาก่อน เราลดน้ำหนักจาก หกสิบ เหลือ ห้าสิบสี่ กิโล ครั้งเดียวจบ หลังจากที่หายจากโรคทางเดินหายใจ และ maintain มามากกว่า สิบสาม ปีแล้ว ก่อนที่จะเริ่มมาปรับทัศนคติกันแป๊บหนึ่ง ไม่มีการทำอะไร extreme ไม่หักโหม ไม่ทรมาน และไม่น่ากลัว ถ้าเห็นคนรูปร่างดี ออกกำลังกายเยอะๆ หรือกินอาหาร healthy มากๆ และรู้สึกว่าต้องทำแบบเขาถึงจะได้ผลลัพธ์แบบเขา และรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ ให้พักความคิดนั้นไปก่อน อย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบ ตามหลักทางวิทยาศาสตร์แล้ว เราไม่มีข้อมูลเพียงพอ เราไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง นั่นคือรูปผลลัพธ์ของเขาไม่ใช่จุดเริ่มต้น วันนี้เรามาเริ่มกัน และจะพาไปดูว่าจะไปถึงผลลัพธ์นั้นได้ยังไง วิดีโอนี้จะเป็นตารางอาหาร วิดีโอหน้าจะเป็นตารางการออกกำลังกาย นี่ก็คือเมนูตัวอย่างที่มีโปรตีน ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อมื้อ หรือเท่ากับเนื้อสัตว์ประมาณ หนึ่งกำปั้น ทำไมต้องเป็นโปรตีนเท่านี้ด้วย เดี๋ยวดูวิดีโอนี้เสร็จแล้ว เข้าไปดูวิดีโอกินโปรตีนเท่าไหร่ ลิงก์อยู่ใน description box เราได้อธิบายเอาไว้ ตอนเช้าเราก็จะกินโจ๊กหมูที่เราซื้อมา เอาข้าวออกครึ่งหนึ่ง เก็บไว้สำหรับพรุ่งนี้ กินหมูเต็มที่ใส่ไข่ หนึ่งถึงสอง ฟอง จะเป็นไข่อะไรก็ได้นะ ไข่ลวก ไข่เจียว Western fried eggs สองถึงสาม ฟอง ก็จะเป็นไข่อะไรก็ได้ ออมเล็ต ไข่ดาว scrambled eggs สลัด ซึ่งมีมอสซาเรลล่าชีส ซึ่งก็เป็นโปรตีนเช่นกัน วันไหนขี้เกียจหน่อยก็ไข่ต้มสองฟอง โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย สมูทตี้ ซึ่งมันก็จะมีโยเกิร์ตอยู่ในนั้นด้วย และของเธอล่ะ เขียนออกมาให้มีโปรตีนเป็นหลัก ฟังดูอิ่ม และต้องชอบด้วย ถ้าต้องฝืนกินมันจะไม่ work นะ เช็คกับความรู้สึกตัวเองว่าเราโอเคกับมันไหม ไม่มีใครรู้หรอกนอกจากตัวเราเอง ไม่ว่าจะเอา nutritionist เก่งขนาดไหนมาโค้ชเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราชอบกินอะไร อะไรสะดวกสำหรับเรา หรือเรามีbudget เท่าไหร่ อาหารกลางวันกินอาหารตามสั่ง ข้าวกะเพราไก่ พวกข้าวกับกับข้าว เอาข้าวออกครึ่งหนึ่งจะเก็บกลับบ้านก็ได้ กินเนื้อสัตว์เต็มที่อาจจะเพิ่มไข่ หนึ่งถึงสอง ฟอง หรือกินก๋วยเตี๋ยวก็เอาเส้นออกครึ่งหนึ่ง เพิ่มลูกชิ้นหรือเนื้อใส่ไข่ด้วยถ้ามันเข้ากัน จะกินก๋วยเตี๋ยวแห้งดีหรือน้ำดี ต้องกินเส้นอะไร สิ่งที่ดีที่สุดก็คือกินลูกชิ้นเนื้อปลาลวกจิ้ม วุ้นเส้น เส้นหมี่บะหมี่มันก็จะดีกว่าเส้นเล็กเส้นใหญ่ แต่ถ้าอยากกินเส้นเล็กแห้งก็กินเข้าไปเถอะ เพราะยังไงเราก็ต้องเอาเส้นออกครึ่งหนึ่ง และตอนกลางวันมันยังมีเวลาให้ใช้ energy อีก หา balance ของตัวเองคือ do your best แต่ still enjoy มันไม่จำเป็นต้อง perfect ไม่จำเป็นต้อง clean สุดๆ สิ่งที่สำคัญคือขอให้ได้ทำและปรับไปเรื่อยๆ Chicken tuna salad คำถาม salad dressing ที่ดีที่สุดก็คือ olive oil กับ balsamic vinegar หรือน้ำสลัดอะไรที่เป็นใสๆ แต่ถ้าอยากกินซีซ่าสลัดก็กินเข้าไปเถอะ เอาน้ำสลัดที่เป็นครีมออกครึ่งหนึ่งจะได้สบายใจ แซนด์วิชหรือ wrap wrap จะดีที่สุด แต่ถ้าอยากกินขนมปังก็ได้ เลือกโฮลวีตมันจะได้ย่อยนานๆหน่อย วันไหน ขี้เกียจหน่อยเราก็จะมีทูน่าชีสแซนด์วิชแล้วก็ไปซื้อไข่ตุ๋นกินจากเซเว่นอาจจะไม่มีเวลาจริงๆ ก็เข้าไปซื้อไก่หมูไข่ให้มันได้หนึ่งกำปั้น อาหารเย็นซุกี้ชาบูหมูกระทะ เอาข้าวออกหรืออูด้งออกครึ่งหนึ่ง กินเนื้อกินไข่ให้พอ วุ้นเส้นผักก็ได้ ไม่ต้องไปคิดมากว่าต้องเป็นแห้งหรือน้ำน้ำจิ้มเป็นอะไรไม่เป็นไร grill meat จะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูไก่ปลาอะไรก็ได้ กินกับ grill vegetable ซึ่งอาจจะเป็นฟักทองหรือ sweet potato ยังไงเราก็กินเนื้อสัตว์เป็น priority อยู่แล้ว มันจะกินอย่างอื่นได้น้อยลง sweet potato เป็น complex carbohydrate ใช้เวลาในการย่อยมีประโยชน์มากมีวิตามินเยอะ ไม่เหมือนกับขนมปังขาวหรือข้าวขาว ถ้าไม่มีเวลาเราซื้อเข้ามาก็เหมือนกันนี่แหละ หรือไม่ก็ซื้อกับข้าวกลับมาบ้าน คล้ายๆกับอันนี้กินเนื้อกินไข่ให้พอ ของตนเองเป็นอะไรเขียนออกมา ใครทำ ไอ เอฟ ก็เอาออกไปมื้อหนึ่ง คืออาหารมันก็สลับมื้อกันได้นะ snack เรากินขนมจีบถั่วแระกล้วยแอปเปิลชีสสามเหลี่ยมแบบนี้อะโวคาโด น้ำผึ้งโยเกิร์ตน้ำผึ้ง soy milk protein shake บางทีเรากินสมูทตี้ถ้าเราอยากกินช็อกโกแลตนี่เราจะใส่ cocoa powder ไปด้วย หรือบางทีก็เป็น peanut butter อร่อยใช้ได้เลยนะ ถ้ากล้วยสุกแล้วมันก็จะหวานพอสมควร มันก็ healthy ใช้ได้ไม่ process มาก มันไม่ต้อง perfect และของเธอล่ะ เขียนออกมา dessert เราก็กินประมาณหนึ่งแมกนัมต่อวัน คือจะเป็นของหวานอะไรก็ได้ จะเป็นเค้กชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่ง หรือจะเป็นขนมอะไรก็ได้หนึ่งถ้วย ให้มันประมาณแมกนัมหนึ่งอัน ตอนไหนก็ได้ ถ้าหยุดได้นะ แต่ถ้าหยุดไม่ได้ เดี๋ยวจะมีวันให้กินของหวานจะเป็น หนึ่ง วันต่ออาทิตย์แทน อันนี้ไม่ใช่กฎนะ แต่เป็น very very strong recommendation ที่เราทำมาตั้งแต่เราลดความอ้วนเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้ ข้อที่ หนึ่ง กินให้อิ่ม ห้ามหิวโซเป็นเวลานานๆ ร่างกายมันเครียดนะ เคี้ยวให้ช้าลงมันก็จะได้อิ่มแบบ real time ข้อที่ สอง นอนให้พอให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เวลาร่างกายได้รับการพักผ่อนไม่เพียงพอหรืออยู่ในสภาวะความเครียด มันจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมา มาเป็นไขมันอยู่ในช่องท้อง หรือเรียกว่า visceral fat และมันทำให้อยากกินน้ำตาล เพราะมันเหนื่อยไง ร่างกายมันบอกว่าต้องการ energy มากขึ้น ข้อที่ สาม เครื่องดื่มหวานๆ อย่างเช่นโค้ก ชานมไข่มุก Starbucks หวานๆ คือถ้าไม่กินเลยจะดีมาก ถ้าใครที่กินเครื่องดื่มหวานบ่อยๆเนี่ยอาจจะเช็คดูว่าเรานอนพอหรือเปล่า และถ้าใครมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่สามารถที่จะหยุดกินของพวกนี้ได้ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโค้กซีโร่แทน ซึ่งกินเยอะๆมันก็ไม่ค่อยดีนะ ชานมน้ำตาล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือกาแฟบวกน้ำตาล หนึ่ง ช้อนชา ข้อที่ สี่ กฎ แปดสิบ ยี่สิบ คือเปลี่ยนนิสัย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยก็คือกินโปรตีน ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมเป็น priority แล้วก็ very very strong recommendation ของเรานี่แหละ มันจะได้ไม่ต้องคิดมากกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นพวก salad dressing คือถ้ามีอะไรที่ไม่แน่ใจไม่รู้ว่ากินเข้าไปแล้วมันจะอ้วนหรือเปล่า เพื่อความสบายใจเนี่ยก็ตัดออกไปครึ่งหนึ่ง เราต้องการ balance ไม่ใช่ perfection balance ก็คือ Do your best แต่ยัง enjoy อยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ข้อที่ ห้า มันต้องมี หนึ่ง มื้อที่จะกินอะไรก็ได้ต่ออาทิตย์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับอาหาร และจะได้ออกจากวงจรความรู้สึกผิด สมมติว่ากินเค้กหรืออะไรก็ได้ที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะ แล้วรู้สึกผิดก็เลยพยายามไม่กินแต่อยากกิน อาจจะทนไม่ไหวแล้วก็กินเข้าไป แล้วก็รู้สึกผิด ก็เลยพยายามไม่กินแต่อยากกิน บางทีอดทน แล้วก็อดกิน แล้วก็เศร้า และในที่สุดก็ทนไม่ไหว แล้วก็กลับมากินใหม่ แล้วก็รู้สึกผิดใหม่ มันเป็นวงจรของความรู้สึกผิดและพ่ายแพ้อยู่อย่างเงี้ย มันต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ สมมติว่าเย็นวันเสาร์นี้เราจะไปกิน Cheesecake Factory จะเป็นมื้อที่จะกินอะไรก็ได้ที่เราอยากจะกิน พอ plan ปุ๊บก่อนไปคือตื่นเต้นตั้งแต่วันที่ plan เลยถูกป่ะ อย่างที่สองคือพอไปถึงแล้วเนี่ยก็กินเต็มที่อยากกินอะไรกินอย่างอร่อยอย่างมีความสุข มันเป็น celebration ที่เราสมควรที่จะได้รับ และมันจะได้รู้สึกดีกับอาหาร แทนที่จะรู้สึกผิด เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับอาหาร ข้อที่ สาม คือการกลับมากินโปรตีน routine แล้วมันจะง่ายกับการกลับมานะ craving มันได้หายไปหมดแล้ว คือเมื่อคืนกินชีสเค้กเยอะมากจนวันนี้ไม่อยากเห็นแล้วใช่ปะข้อที่ สี่ ก็คือ plan ใหม่ว่าจะไปกินที่ไหนดี เป็นวงจรแบบนี้ตื่นเต้นได้กินเต็มที่อร่อย happy กลับมาโปรตีน routine เป็นการกินอย่างมีความสุข ในที่สุดมันจะได้กินของที่อยากกินบ่อยกว่านี้อีกนะ พอได้ลดความอ้วนไปแล้ว แล้วมีกล้ามเนื้อมากขึ้น การเผาผลาญดีขึ้น และมีการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ย มันจะสามารถที่จะ burn แคลอรี่ได้มากขึ้น กินได้มากขึ้น โดยที่ไม่อ้วนขึ้น และถ้าใครที่หยุดกินของหวาน หนึ่ง ชิ้นในแต่ละวันไม่ได้ ก็ให้มากินของหวานวันนี้แทนเป็น หนึ่ง วันต่ออาทิตย์ ข้อที่ หก คือต้องมีทัศนคติว่าจะไม่มีการ fail มันเป็นแค่ information เพื่อการปรับเท่านั้น คือมันต้องคิดว่าตัวเองเป็น system อะไรสักอย่าง สมมุติว่าเราใส่ input เป็น Magnum เข้าไป ผลลัพธ์ออกมาว่าเราสามารถหยุดกินได้อร่อยดี ก็ทำต่อไป แต่ถ้าเราหยุดกินไม่ได้ กินเค้กไปอีก สาม ชิ้น กินคุกกี้ไปอีก ห้า อัน มันก็จะไม่ work มันก็ต้องมาปรับ หรืออาจจะต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น หรืออาจจะต้องเปลี่ยนเป็นกินของหวาน หนึ่ง ครั้งต่ออาทิตย์แทน ต้องลองใหม่ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกแย่เวลา fail อะเพราะว่าเราอยากได้ข้อมูลพวกนี้ที่เกี่ยวกับตัวเราเอง การลดความอ้วนเนี่ยมันเป็นเฉพาะบุคคล เราไม่สามารถที่จะไปหาหนังสือมาอ่านได้ ความรู้มันจะเกิดจากประสบการณ์ของตัวเราเอง มันไม่มีใครหรอกนะ ที่จะมาเริ่มลดความอ้วนแล้วจะทำได้แบบถูกต้องอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องมานั่งปรับ แต่มันต้องปรับที่ตัวเองนะ ไม่ใช่ที่คนอื่น สมมุติว่าในชีวิตมี feeder อยู่คนหนึ่ง feeder คือคนที่แสดงความรักด้วยการให้อาหาร ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ที่ทำอาหารเก่งๆ แล้วเราก็หยุดกินไม่ได้ คือมันไม่ work อยู่ เราก็อาจจะคุยกับแม่ก็ได้ว่าสามารถที่จะทำอาหาร healthy ให้กินหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ทำก็ต้องปรับอย่างอื่น อาจจะใช้ช่องแข็งให้เป็นประโยชน์ คือ freeze อาหารไว้เลย หรืออาจจะเอาอาหารไปให้คนอื่น ปรับไปเรื่อยๆ หาสิ่งที่ work กับชีวิต อย่าไปรอให้คนอื่นปรับ เหมือนเอา power ไปให้เขาอะว่าเขาต้องปรับก่อนเราถึงจะลดความอ้วนได้หรอ จะสังเกตได้ว่าทุกข้อเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกัน คือ Be nice กับร่างกายและจิตใจของตัวเอง มันต้องเป็น happy and healthy journey มันจะถึงไป happy and healthy destination ได้ สามารถดาวน์โหลดตารางอาหารและ recommendation ของเราได้ ลิงก์อยู่ใน description box จะได้เริ่มทำเมนูของตัวเอง แล้วก็ enjoy กับ process ของการลดความอ้วน มีอะไรคอมเมนต์ถามเราได้เสมอ เรายินดีแชร์ประสบการณ์ วิดีโอหน้าเรามีแบบนี้เลย แต่เป็นตารางการออกกำลังกายมานำเสนอ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ขอบคุณที่ดูวิดีโอเรา บ๊ายบาย